เด็กหญิงถือแครอทที่เหี่ยวเฉาอยู่ในมือมาที่ธนาคารเพื่อแลกเงินผู้จัดการล็อบบี้บอกเธออย่างไม่ใส่ใจแครอทสามารถขายได้แค่ที่ตลาดผักผลก็คือเมื่อเขามองเห็นเด็กหญิงชัดเจนเขาก็เบิกตากว้างเมื่อเห็นแครอทในมือโอ้พระเจ้านี่คือราชาโสมป่าเด็กน้อยใครให้เธอมาที่แท้แครอทในมือเด็กหญิงไม่ใช่แครอทขาวเหี่ยวเฉาแต่เป็นรากโสมที่สามารถขายได้ถึงล้านบาทเป็นราชาโสมป่าเด็กหญิงบอกว่ารากโสมนี้เป็นของคุณปู่จากชนบทที่เพิ่งเข้ามาในเมืองให้เธอและเขาเมื่อวันนี้ลงจากรถไฟถือถุงพลาสติกที่เต็มไปด้วยเป็นรากโสมแบบนี้ทั้งหมดที่แท้คุณลุงนั้นคือเกษตรกรปลูกโสมป่าที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกเข้ามาในเมืองวันนี้เพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงวันครบเดือนของหลานชายแต่ลูกชายกลับรังเกียจเขารู้ดีว่าต้องเข้าร่วมงานเลี้ยงวันนี้ยังใส่เสื้อผ้าขาดขาดให้ตัวเองอับอายจากนั้นเขายังเตรียมที่จะโยนโสมที่เขาถืออยู่ในมือออกไปเฮ้เฮ้เฮ้นี่ไม่สามารถโยนทิ้งได้นะตอนจะออกจากบ้านฉันได้ใส่ของฝากท้องถิ่นไว้หน่อยให้ภรรยาของคุณบำรุงร่างกาย คุณนำของฝากท้องถิ่นอะไรมามันก็ไม่ค่อยมีค่าอะไรนี่คือความตั้งใจเล็กน้อยของพ่อหนุ่มคนนี้บอกว่าผู้เป็นพ่อตาของเขานั้นมองคนด้วยสายตาที่เห็นแก่ตัวมากถ้าเห็นพ่อของเขาก็จะให้เขาถุงหัวไชเท้าขาวหนึ่งถุงต่อไปชีวิตของเขาจะลำบากนะคุณตารู้สึกว่าลูกชายของเขามักจะไม่มีความสามารถในการมองเห็นคุณค่าเขาอ้างว่าผู้เป็นพ่อตาของเขาจะต้องรู้ทันในทันทีจะรู้ทันว่านี่คือของมีค่าลูกชายก็ไม่อยากพูดมากกับพ่อเขาเดินไปข้างหน้าอย่างไม่สนใจในขณะนั้นมีคนโทรหาพ่อของฉันสวัสดีครับเซียวเหอวันนี้ฉันมาที่มณฑลใต้เพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงฉลองครบเดือนของหลานชายไม่มีเวลาที่จะพบคุณเรื่องนั้นไว้ค่อยพูดกันทีหลังคุณเจ้าเซียงอยู่ เซียวอยู่รอฉันหน่อยคุณเจ้า ทุกคนคุณเจ้ามาที่มณฑลหนานเพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงวันครบเดือนของหลานชายนี่เป็นโอกาสที่ดีมากของเราฉันให้เวลาพวกคุณสองวันหาเจอคุณเจ้าใครสามารถโน้มน้าวคุณเจ้าได้ให้ขายเห็ดป่าชั้นยอดขายแบบเอกชนให้กับกลุ่มการแพทย์ของเราใครก็คือรองประธานของกลุ่มการแพทย์ของเรารองประธาน รองประธานนี่คงไม่ง่ายที่จะพูดคุยใช่ไหมเห็ดป่าที่คุณเจ้าปลูกแต่ข้างบนระบุว่าต้องการประสิทธิภาพที่มหัศจรรย์ได้เกินกว่าขอบเขตของโสมไปมากแล้วบอกว่าเป็นชีวิตที่สองก็ไม่เกินจริงแม้แต่รากโสมหนึ่งต้นก็ถูกตระกูลใหญ่ๆแย่งชิงกันอย่างบ้าคลั่งเจ้าของบ้านเหล่านี้ใครไม่อยากมีโสมไว้ช่วยชีวิตตัวเองยิ่งรวยยิ่งกลัวตายมีโอกาสแบบนี้อยู่ตรงหน้าใครจะไม่บ้าคลั่ง ไม่สนราคากลุ่มการแพทย์ของเราที่ขาดแคลนที่สุดคือเงินเพียงแค่ได้โสมของคุณเจ้าตำแหน่งอันดับหนึ่งในวงการแพทย์ของกลุ่มการแพทย์ของฉันในร้อยปีนี้จะไม่มีใครสามารถขยับเขยื้อนแจ้งพนักงานทุกคนในมณฑลใต้หาอาจารย์โจใช่ในขณะเดียวกันผู้ชายก็ถือถุงใหญ่ของโสมป่ามาถึงบ้านลูกสะใภ้เห็นลูกชายพยักหน้าและโน้มตัวแนะนำตัวตนของพ่อให้ภรรยาฟังแต่ทั้งสองคนกลับไม่มีมารยาทเลยตรงไปตรงมาจัดการกับผู้ชายและผู้ชายเห็นแล้วก็ไม่โกรธเลยยังมอบโสมป่าที่เขานำมามอบให้พวกเธอแสดงว่ามันคือของฝากที่เขานำมาสำหรับลูกสะใภ้ผลก็คือลูกสะใภ้เห็นในถุงพลาสติกมีผักกาดแห้งที่เหี่ยวเฉาอยู่บ้างก็เริ่มบ่นว่าจะทิ้งของออกไปนี่ไม่ใช่ขยะนะนี่คือของฝากท้องถิ่นโสมที่ฉันปลูกเองก่อนจะไปฉันยังเก็บมันมาอีกนิดน่าจะมีประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเพื่อเสริมสุขภาพให้คุณโอ้ที่นี่เราส่งโสมจะต้องพูดถึงราคาและน้ำหนัก ที่ไหนบอกว่ามีสี่ห้ากิโลส่งกันละนี่มันแพงเกินไปหรือเปล่าเราคงไม่กล้ารับหรอกโอ้ยดูคุณพูดสินี่คือโสมที่ฉันปลูกเองมันไม่คุ้มเงินสักเท่าไหร่พวกคุณเก็บไว้เถอะเสริมสุขภาพหน่อยเถอะอ้าคุณนี่พูดดีจริงๆฟังไม่เข้าใจใช่ไหมหัวไชเท้าดงแอบอ้างเป็นโสมคุณนี่เก่งจริงๆเสี่ยวอยู่นี่คือพ่อที่ดีของคุณของขวัญที่ให้ซื่อหยานเอาสินค้าประเภทนี้มาเสริมสุขภาพไม่กลัวให้ลูกสาวฉันกินแล้วมีปัญหาหรือแม่นี่นี่ก็เป็นน้ำใจจากพ่อของฉัน น้ำใจจากคนชนบทที่ยากจนแบบนี้ฉันรับไม่ไหวหรอกแค่หัวไชเท้าชิ้นนี้ให้ฉันทอดผักจานหนึ่งฉันยังรู้สึกสกปรกคุณกล้าเอามาได้ยังไงฉันก็ทำให้ครอบครัวโจของคุณมีหลานชายตัวอ้วนฉันคือวีรบุรุษของครอบครัวโจของคุณโจเสี่ยวอยู่คุณเห็นพ่อคุณทำกับฉันแบบนี้เหรอเมียพ่อฉันมาจากชนบทไม่เคยเห็นอะไรที่น่าตื่นเต้นคุณสบายใจได้ของพวกนี้ฉันมั่นใจว่าจะไม่ให้คุณกินพอดีเดี๋ยวผัดเลยนะวันนี้นะก็ให้พ่อคุณกินของนี้เขาเป็นคนชนบทกินเป็นอยู่แล้วอ้านี่นี่นี่ไม่ได้เด็ดขาดพ่อฉันบอกแล้วอย่าให้คุณเอามาออกเลยนี่คือของที่มีประโยชน์มากถ้าผัดเป็นอาหารแล้วกินจะทำให้ร่างกายอ่อนแอและมีเลือดออกจากจมูกโอ้ย อ้าซือหยานฉันได้ยินมาพ่อของคุณเป็นผู้อำนวยการฝ่ายจัดซื้อของกลุ่มบริษัทคังอี้เขาอยู่ไหนคุณให้เขามาดูหน่อยเขาต้องรู้จักของนี้แน่ยังอยากให้พ่อฉันต้อนรับคุณอีกคุณคิดว่าตัวเองเป็นใครถ้าคุณไม่ใช่พ่อของเซียงอยู่แม้แต่จะยืนอยู่ที่นี่ยังไม่มีคุณสมบัติที่จะคุยกับฉันเลยยังอยากเจอพ่อฉันอีกคุณยังไม่ถึงเกณฑ์เมื่อรู้แล้วพ่อฉันเป็นผู้อำนวยการของกลุ่มบริษัทคังอี้ยังกล้าทำตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญต่อหน้าเขาอีกฉันบอกคุณนะสมุนไพรมีค่าที่พ่อฉันเห็นในหนึ่งวันมากกว่าชีวิตคุณทั้งชีวิตเห็นมาก็เยอะแค่ของชิ้นนี้ถ้าพ่อฉันเห็นเข้ายังไม่เอาไปโยนทิ้งให้เธออีกเหรอฉันจะเอามันไปผัดเป็นอาหารเลยฉันดูว่าเธอจะทำอะไรกับฉันได้ได้จริงๆแล้วมันก็เป็นของขวัญให้พวกเธอพวกเธอจะจัดการยังไงก็ได้แต่ฉันยังอยากให้พ่อตาของฉันมาดูด้วยตาตัวเองไม่อย่างนั้นพวกเธอก็ทำลายของมีค่าแบบนี้เขาคงจะจะโทษพวกเธอทำเป็นอะไรอยู่คนบ้านนอกคนหนึ่งคูใครกัน แม่เธอไปผัดมันเถอะฉันจะดูให้ได้พ่อฉันจะสนใจไหมจานผักโดง ฉันแค่เตือนด้วยความหวังดีฉันนี่แหละโสมมีความพิเศษหน่อยถ้าผัดสุกแล้วมันก็จะไม่คุ้มค่าแล้ว จริงๆมันก็แค่ขยะ พ่อเธอกลับไปเมื่อไหร่ เมีย เธอดูสิพ่อฉันมาที่นี่ปีละครั้งไม่อย่างนั้นก็ให้เขาอยู่ต่ออีกสักสองสามวันเถอะเฮ้อบ้านเราก็ไม่มีห้องว่างขนาดนั้นให้คนไม่มีงานอยู่ที่นี่เหรอ ฉันตั้งใจไว้แล้วว่าจะพักที่โรงแรมคังอี้แต่แล้วก็คิดใหม่ฉันมาครั้งนี้เพื่อมาดูหลานการอยู่คนเดียวในโรงแรมก็ไม่มีอะไรน่าสนใจก็เลยพักที่นี่แหละฉันได้ยกเลิกการจองโรงแรมคังอี้ยกเลิกแล้ว สวัสดีโรงแรมคังอี้ใช่ไหมฉันคือโจกัวตงฉันต้องการยกเลิกห้องสวีทประธานาธิบดีที่จองไว้เมื่อไม่กี่วันก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าฉันไม่พอใจกับพวกคุณแต่แผนของฉันเปลี่ยนไปโอเคโอเคขอบคุณนะยกเลิกแล้ว เฮเซียงอยู่พ่อของเธอก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์เลยนะอย่างน้อยก็ยังทำให้ฉันมีความสุขได้ไม่ใช่นี่มันแปลกประหลาดเกินไปไหมกล้าพูดโกหกแบบนี้ออกมาได้ยังไงโอ้ไม่คิดเลยว่าพ่อของเธอจะเก่งขนาดนี้ดูเขาสิแต่งตัวแบบนี้ยังสามารถพักที่โรงแรมคังอี้ได้ห้องสวีทประธานาธิบดีด้วยโอ้ยเก่งมาก แม้แต่พ่อของซือเหยียนก็ยังไม่มีคุณสมบัตินี้เลย พ่ออย่าพูดโอ้อวดเลยฉันไม่ได้พูดโอ้อวดนะก็ให้เขาพูดไปเถอะการพูดโอ้อวดก็ไม่ผิดกฎหมายโรงแรมคังอี้นั่นคือของกลุ่มทุนคังอี้โรงแรมหรูแม้แต่ห้องมาตรฐานธรรมดาก็ยังหายากที่จะจองคนที่ไม่ใช่ชนชั้นสูงหรือมหาเศรษฐีไม่สามารถจองได้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงห้องประธานาธิบดีนั่นเปิดให้เฉพาะกลุ่มทุนคังอี้เปิดให้เฉพาะชั้นสูงสุดอันนี้คุณคงไม่รู้ใช่ไหม บริการดีจริงๆ คุณชายตัวน้อยตื่นแล้วโอ้โห ลูกชายของแม่ตื่นแล้วก็คิดถึงยายใช่ไหมมานี่ให้คุณปู่ดูหน่อยโอ้โหเด็กในเมืองนี้หน้าตาดีจริงๆหล่อจริงๆดูหน้าตาน้อยๆนี้สิเอามือสกปรกของคุณออกไปไม่ดูตัวเองบ้างหรือไงขึ้นมาทำไมต้องไปจับเด็กขอโทษนะฉันลืมล้างมือ ที่บ้านเราล้างมือที่ไหนฉันจะไปล้างพ่อไม่เกี่ยวกับการล้างมือเป็นเพราะคุณดูจนๆแบบนี้อย่าไปติดลูกชายของฉันนะมา แม่ดี ช้าๆหน่อยนะลูกชายของฉันนะต่อไปนี้ต้องเป็นคนที่มีความสำคัญในสังคมให้เธอได้สัมผัสแล้วเขาไม่มีความก้าวหน้าในชีวิตนี้เลย พ่อเธออย่ามายุ่งเลย ฉันแค่อยากกอดหลาน อ่าใช่แล้วใช่แล้วฉันเตรียมซองแดงให้เด็กแล้วนี่คือความตั้งใจเล็กน้อยของฉันเพิ่มความสุขให้เด็กหน่อย เพิ่มความสุข ฉันเห็นว่าคงเป็นเพราะความจนของเธอใช่ไหมถ้าไม่มีเงินก็ใช้บัตรใบหนึ่งเพื่อดูดีเธอจะไม่บอกฉันใช่ไหมว่าบัตรนี้มีหนึ่งแสนแค่ซองแดงใส่ไม่พอเลยต้องใส่บัตรเข้าไปใช่ไหมไม่ไม่ใช่หนึ่งแสนถือว่ามีสติอยู่บ้างคือหนึ่งล้าน หนึ่งล้านนี่เธอทำได้จริงๆบัตรนี้มีเงินอยู่ไหมเราตรวจสอบได้เลยพูดโกหกแบบนี้มันโง่สุดๆเธอเคยเห็นหนึ่งล้านไหมเธอรู้ไหมเงินสดหนึ่งล้านมีเท่าไหร่ เซียงอยู่นี่คือสิ่งที่เธอพูดถึงพ่อเธอเป็นคนซื่อสัตย์นะ พ่อบาไม่ได้เจอกันหลายปีเธอเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ได้ยังไงฉันได้ยินมาคนในเมืองชอบใช้บัตรกันดังนั้นฉันเลยใส่บัตรลงในซองแดง พวกคุณชอบใช้เงินสดกันเหรอก็มีเงินสดอยู่ มามามา มา เงินสดนี่ พ่อเงินขนาดนี้คุณใส่มาในถุงขาดขาดไปเดียวคุณตลอดทางถือเงินขนาดนี้นั่งรถไฟมาที่นี่เสี่ยวอยู่นี่คุณไม่เข้าใจหรอกคนสมัยนี้ชอบตัดสินคนจากรูปลักษณ์คุณดูสิพ่อแต่งตัวแบบนี้ถือถุงขยะแบกถุงใบหนึ่งพวกโจรพวกขโมยไม่แม้แต่จะมองฉันพอขึ้นรถไฟก็โยนลงพื้นก็หลับสบายไม่มีใครสนใจฉัน พ่อคุณมีเงินขนาดนี้มาจากไหนคุณคงไม่ขายบ้านและที่ดินที่บ้านเกิดใช่ไหม ไม่มีบ้านแล้วคุณจะอยู่ที่ไหนพ่อรีบเอาเงินกลับไปเถอะซื้อบ้านกลับมาคุณอย่าไปสนใจอ้าคุณอย่าคิดว่าเราจะเลี้ยงคุณนะและอย่าคิดว่าจะอยู่บ้านเราลูกชายคุณเป็นเขย อยู่ที่นี่ก็พอแล้วเราไม่ต้องการพ่อที่มาอยู่ที่นี่อุ้ยฉันไม่ต้องการให้พวกคุณเลี้ยงเงินนี้คือสำหรับเด็กพอเถอะพูดดีจังอย่าคิดว่าจะมาแสดงความน่าสงสารเพราะไม่มีบ้านเอาเงินจากการขายบ้านออกมามันก็แค่เดิมพันความใจดีของเซียงอยู่ใช่ไหมฉันบอกคุณนะบ้านเราก็ไม่ขาดเงินแค่นี้หรอกคุณก็อย่าคิดว่าจะมาอาศัยเราเจ้าเซียงอยู่ตอนที่เราจะแต่งงานกันไม่ได้บอกว่าจะเลี้ยงพ่อคุณนะ พ่อคุณรีบเอาเงินกลับไปเถอะซื้อบ้านกลับมาคุณก็เห็นแล้วฉันนี่ไม่มีทางที่จะรับคุณไว้ จนก็จนไม่มีเงินก็ไม่มีเงิน ยังขายบ้านให้เด็กเป็นซองแดงอีก นี่มันก็ทำตัวได้ดีจริงๆไปไปรีบเอาเด็กไปเถอะอุ้ยเงินนิดหน่อยอย่าไปใส่ใจอุ้ยคุณเงินนิดหน่อยพ่อคุณช่วยอย่าพูดโอ้อวดได้ไหมฉันเป็นลูกคุณมายี่สิบแปดปีแล้วทำไมฉันถึงไม่รู้ว่าคุณรวยขนาดนี้เซียงอยู่ ปีนี้พ่อทำไร่ทำสวนได้เงินมาหน่อยคุณยังไม่กลับบ้านเลยยังไม่มีเวลาแจ้งคุณ ทำการเกษตรทำการเกษตรได้เงินเท่าไหร่กันนะบ้านของเราก็ไม่ได้หวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากคุณแต่คุณก็ไม่สามารถหลอกเราได้นะคุณดูสิของขวัญที่คุณให้หลานชายครั้งแรก ก็แค่การโกหกและวางแผนคุณที่เป็นปู่ยังจะไม่อายอีกเหรอโชคดีที่พ่อฉันไม่อยู่ที่นี่ถ้าเขาอยู่ที่นี่แน่นอนว่าจะไล่คุณออกไป หลิวซื่อเหยียนคุณกล้ารังแกพ่อฉันเหรอ หลิวซื่อเหยียนคุณกล้ารังแกพ่อฉันเหรอ แม่นี่คือคุณปู่ของฉันใช่ไหมเนื้ออื่มไปกันเถอะเสี่ยวชิง พ่อเหรินปีเหล่านี้คุณสบายดีไหม ดี ทุกอย่างดี พี่ชายพี่สะใภ้ มาที่นี่หลานหลานเร็วสวัสดีคุณปู่ อืมดีให้คุณปู่ดูหน่อย คุณปู่นำของขวัญมาฝากคุณจริงเหรอ ว้าวของขวัญเหล่านี้ดูเหมือนตัวเล็กๆเลย ใช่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 พ่อนี่คืออะไรแห้วที่พ่อคุณปลูกเอง ผักที่พ่อฉันปลูกอร่อยที่สุดเลยมันมีกลิ่นที่พิเศษอย่างหนึ่งฉันซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ หรือว่าลูกสาวฉันมีรสนิยมคุณปู่ฉันชอบของขวัญชิ้นนี้ คุณชอบไหมครั้งหน้าคุณปู่เอามาให้เยอะๆนะ บ้านนี้จนจริงๆของขยะแบบนี้ยังถือเป็นสมบัติอีกเหรอเสี่ยวชิงนี่คือสมป่า มีค่ามากมายหนึ่งรากก็มีค่าหลายล้าน โกหกของคุณมันยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ หลอกลูกแท้ๆของตัวเอง หลานสาวและหลานชาย คุณไม่กลัวถูกลงโทษจากสวรรค์เหรอหนึ่งรากมีค่าหลายล้าน แล้วรากโสมของคุณล่ะนั่นไม่ใช่ต้องมีค่าหลายร้อยล้านเหรอแล้วถุงใหญ่ใบนี้จะมีค่าเท่าไหร่กันล่ะ อ่า ฮึ รากนะไม่ใช่แค่หลายร้อยล้าน ว้าวเจ๋งจัง งั้นฉันสามารถซื้อของขวัญได้มากขนาดนี้เลยใช่แล้วยังสามารถซื้อได้มากกว่านี้อีกหลานหลานคุณถือสิ่งนี้ไว้ไปแลกเงินที่ธนาคารของกลุ่มคังอี้พวกเขาเห็นคนนี้ไม่กล้าหลอกคุณพ่อคุณพูดอะไรอยู่ โอ้ยพ่อคุณไม่อายเลย ฉันไม่กล้ารังแก เขาเพิ่งบอกฉันเมื่อกี้ว่าจะเอาสมบัติที่มีค่าของเขามาเติมพลังให้ฉัน โอ้ยดีที่ฉันมีมารยาท ยังไม่อยู่ในช่วงฟื้นฟู โดนเขาทำให้โมโหจนได้ คุณพูดว่ามีใครทำตัวเป็นปูแบบนี้ไหม พอแล้ว พ่อ คุณช่วยหยุดได้ไหม ตั้งแต่คุณเข้ามาคุณก็เริ่มพูดมั่วแล้ว คุณบอกว่าคุณทำเพื่อศักดิ์ศรี หลอกเล็กน้อยก็พอ คุณจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปหลอกเด็กได้อย่างไร หลอกเด็กๆน่าเหรอ ถ้าหลานลานลานเชื่อจริงจะทำอย่างไร มีใครทำตัวเป็นตาแบบนี้ไหม ถ้าคุณไม่เปลี่ยนใจอีก ฉันจะจองตั๋วให้คุณเดี๋ยวนี้ กลับบ้านเกิดทันที คุณ พี่คุณทำอะไรอยู่ คุณพูดกับพ่อแบบนี้ได้อย่างไร เพิ่งได้รับข่าวจากสำนักงานใหญ่ของคังอี้ รีบตรวจสอบเงินสดทั้งหมด ระดมทุนร้อยล้านส่งไปสำนักงานใหญ่ ผู้จัดการ นี่แทบจะเป็นเงินทั้งหมดของธนาคารแล้ว สำนักงานใหญ่ต้องการเงินจำนวนมากนี้ทำไม คุณเข้าใจอะไร คุณชายจูผู้เป็นราชาสมป่า ตอนนี้อยู่ที่มณฑลใต้ มูลนิธิการแพทย์คังยีกำลังค้นหาคนนี้อย่างเต็มที่ เพียงแค่ตกลงสิทธิ์ในการซื้อโสม เราต้องนำเงินไปจ่ายทันที ใช่ ตรวจสอบเงินทุน ลงมือทำทันที ใช่ เด็กน้อยคุณมาฝากเงินเหรอ คนในครอบครัวคุณไม่ได้มาด้วยเหรอ คุณปู่ของฉันให้สมกับฉัน บอกว่าสามารถแลกเงินที่ธนาคารคังยีได้ เด็กน้อย ลุงบอกคุณนะ ธนาคารนั้นคือที่สำหรับถอนเงินและฝากเงิน คุณต้องการขายโสม ต้องไปที่ตลาดสด แต่คุณปู่ของฉันบอกว่า โสมนี้สามารถไปถึง แลกเงินที่ธนาคารคังยี คุณปู่จะไม่หลอกฉัน คุณฟังผิดแล้วเด็กน้อย คุณปู่ของคุณพูดถึงตลาดสด โสม ต้องไปที่ตลาดสดเท่านั้นถึงจะขายได้ โอ้พระเจ้า นี่คือราชาสมป่า เด็กน้อย ใครให้คุณมา นี่คือสิ่งที่คุณปู่ของฉันให้มา หรือว่า คุณเจ้า ให้ฉันหามาเจอ ทุกคน คุณเจ้ามาที่มณฑลหนาน เพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงวันครบเดือนของหลานชาย นี่คือโอกาสที่ดีของเรา ฉันให้เวลาพวกคุณสองวันในการหาคุณเจ้าวะ ใครสามารถโน้มน้าวคุณเจ้าได้ ให้ขายโสมป่าชั้นยอด ขายให้กับกลุ่มการแพทย์คังยี่ของเราเท่านั้น ใคร ก็คือรองประธานของกลุ่มการแพทย์คังยี่ของเรา ลุงคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันเอานี่มาให้คุณ คุณสามารถให้เงินฉันได้ไหม ได้ได้ ฉันจะไปเอาเงินมาให้คุณเดี๋ยวนี้ ยู่มาที่นี่ หลานหลานมาที่นี่ คุณจะวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ได้ยังไง เมื่อกี้แม่หาคุณไม่เจอเลยตกใจมาก ฉันเอาโสมที่คุณปู่ให้มา ไปที่ธนาคารเพื่อแลกเงินแล้ว ฉันบอกแล้วว่าให้ส่งพ่อกลับไป คุณยังไม่เห็นด้วยอยู่ดี คุณดูสิ ถูกหลอกให้เป็นแบบไหน ยังไม่รู้ว่าคุณหลอกเด็กไปทำไม ตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหม พูดเกินจริงไปแล้ว ฉันจะดูว่าคุณจะจบเรื่องนี้อย่างไร หลานหลานไปที่ธนาคาร คนอื่นคิดว่าแค่เด็กๆซนไปซนมา พูดสองสามคำก็ถือว่าแล้วกัน แล้วเราล่ะ ถ้าผู้ใหญ่พวกเราหลายคนเชื่อ แบบนี้ต้องเข้าคุกแน่ ไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ หลาน มา มาที่บ้านคุณปู่ หลานหลานปู่ถามคุณ ขายโสมแล้วหรือยัง ขายแล้ว ขายได้เท่าไหร่ เป็นเงินก้อนใหญ่เลยนะ หลานหลานไม่เคยเห็นเงินมากขนาดนี้ หลานหลาน คุณดูสิ พ่อคุณเพิ่งมาได้ไม่นาน ก็สอนให้เด็กโกหกแล้ว จริงๆแล้วดีๆไม่เรียนแต่เรียนเรื่องไม่ดี ต่อไปนะ ห้ามให้ลูกชายของฉันไปยุ่งกับเขา มีปู่แบบนี้ยังไม่พอที่จะอายอีกหรือ ฉันเปลี่ยนเป็นเงินจริงๆ ปู่ไม่ได้โกหก ดีจัง ฉันจะดูให้ได้ คุณเปลี่ยนเป็นเงินเท่าไหร่ ฉันจะมาดูนะ โกหกน้อย นี่คือเงินที่คุณเปลี่ยนใช่ไหม บอกป้าด้วย ปู่ให้ประโยชน์อะไรกับคุณ ให้คุณช่วยเขาโกหกเหรอ พ่อ คุณยังไงก็เถอะ ก็ห้ามสอนหลานๆให้โกหกนะ เธอยังเด็กอยู่เลย ต่อไปฉันจะสอนลูกยังไงดีล่ะ คุณปู่ครับผมไม่ได้โกหกจริงๆ หลานๆไม่กลัวเลย คุณปู่จะให้คุณพิสูจน์ นี่คือบ้านของตระกูลหลิวใช่ไหม ธนาคารคังอี้มาเอาเงินมาให้พวกคุณแล้ว